เอากรี๊ด อ้าวมีฉันกรี๊ดอยู่คนเดียวเธอยกขึ้นมา เอ้ากรี๊ดเลยค่ะเอออันนี้ชาแคปตัวใหม่อันนี้
ผมชาชงครับ
ชาชงค่ะน้องชาชงน้องชาแคปนะคะ
ผม ครับผม
ซึ่งสองตัวนี้นะคะเป็นตัวพัฒนาสูตรมีงานวิจัยรับรองนะคะแล้วก็ได้มากกว่า จี เอ็ม พี นะคะสูงมาตรฐานสูงกว่า
ใช่แล้ว
จี เอ็ม พี เพราะฉะนั้นนะคะทุกคนค่ะราคานะคะจะอยู่ที่สามร้อยห้าสิบบาทต่อกล่องแต่มีความพิเศษค่ะนะคะยังไม่บอก นอกจากความพิเศษที่จากเก้าเป็นสิบเอ็ดแล้วนะคะเราจะไม่บอกคุณว่าเราพิเศษอะไรไปอีกนะคะซึ่งราคาจะขึ้นเป็นสามร้อยห้าสิบบาทส่วนใครที่มีของเดิมทุกคนค่ะขายตะลุมตุมเป๊ะไปเลยนะคะเพราะว่าเราขายราคาเดิมค่ะแล้วเราไม่ได้หยุดผลิตนะคะอย่าเข้าใจผิดครูค่ะแล้วตัวเดิมจะขายได้ไหมตัวเดิมจะขายดีกว่าตัวใหม่เพราะว่าเราผลิตทั้งสองตัวนะคะเราให้เลือกเลยค่ะจะเอา
ครับผม
rate ไหนจะเอา rate ใหญ่ rate เล็กจะเอาตัวสามร้อยหรือสามร้อยห้าสิบ โอเคไหมคะ yes or no ไหมคะ yes or no ไหมคะเพราะทะเบียนเราไม่ได้ยกเลิกนะคะเรายังคงผลิตเหมือนเดิมเพราะตัวเดิมคือตัวออะไรนะ original
ใช่
เนาะเป็นตัว original ตัวใหม่นะคะทุกคนเป็นตัวที่เราพัฒนาสูตรนะคะจากสมุนไพรไปบดละเอียดกลายมาเป็น ผ่านกระบวนการทำเป็นผง
อืม
เพื่อให้ดูดซึมไวทุกคนขากินไปแป๊บเดียว สามสี่ เม็ดดิร้อนพาบาบาบูบาบูบาแล้วเรามีบางอย่างที่เราจะยังไม่บอกพวกคุณนะคะเอาเป็นว่าเราจะยังไม่ได้ผลิตตัวใหม่นะจ๊ะแต่เราแค่มาประชาสัมพันธ์ให้ฟังเฉยๆนะคะ
ใช่แล้ว ก็ขายตัวเก่ากันให้มันกันต่อไปนะทุกคนนะฮะ
ถูกต้องค่ะตัวใหม่นอกจากจะราคาสูงแล้วนะคะทุกคนค่ะฟังให้ดีนะคะปีหน้าทั้งตัวเก่าตัวใหม่เรามีพรีเซนเตอร์ค่ะเราจะมีพรีเซนเตอร์ของสมุนไพรจริงๆ
ใช่ ครับ
ต้องกินของเราจริงๆเท่านั้นนะคะ
ใช่ รับรองนะ
คุณต้องกินจริงเห็นผลอะไรพรีเซนเตอร์เราจะไม่จ้างมางูงูปลาปลา snake snake fish fish ไม่เอาค่ะพรีเซนเตอร์ของครูต้องกินสินค้าจริงแล้วตอบได้ว่าคุณได้อะไรจากการกินสินค้าแล้วพรีเซนเตอร์ต้องไม่ธรรมดานะคะทุกคนต้องไม่ธรรมดาต้องไม่ต้องแบบว้าวที่สุดนะคะเพื่อที่จะให้ทุกคนขายได้คำว่าว้าวคืออะไรทุกคนคือคนต้องรู้จักกันทั่วโลกป่ะ
แน่นอน
เออที่แบบว่าเฮ้ยกินจริงแล้วพูดเต็มปากเต็มคำว่ากินจริงดีจริงใช้จริง
เฮ้ย อ่า เฮ้ยคนนี้เหรออะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยคนนี้เหรออะไรอย่างเงี้ยนะโอ้โหดีครับ
เออ ใช่แล้วมีแฟนคลับเป็นล้านอะไรแบบเนี้ยดีไหมดีไหมบอส
เอาหน้าเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวให้ค่อยๆค่อยๆปล่อยออกไปค่อยๆปล่อยออกไป
เออนิดเดียวนิดเดียวเพื่อที่จะอะไรรู้ไหมพี่อู
ต้องดึง
เพื่อที่จะให้พี่น้องเราเนี่ยขายง่าย
อืม ใช่ครับ
ตื่นเต้นตะลึงปึงโป๊ะแล้วทุกคนอยากเปิดปีนี้แจ้งเลยค่ะเปิดปีนี้ค่ะแต่เปิดปีนี้ก็แจ้งมาว่าจะเอาของตัวเดิมเท่าไหร่ของตัวใหม่เท่าไหร่คะกันได้เลยนะคะทุกคน
ใช่ใช่ แจ้งได้เลยแจ้งได้เลยจำนวนเท่าไหรยังไงอ่าใช่ครับ
ของตัวเก่า rate เก่าตัวใหม่ rate ใหม่อ่าแต่ตัวใหม่นานหน่อยนะจ๊ะเพราะว่ายังไม่กำหนดนะคะว่าเมื่อไหร่จะผลิตเพราะว่าอย่างที่บอกให้ฟังค่ะตัวเดิมเรามันดีอยู่แล้วทุกคน
อืม ครับ ใช่
การที่เราพัฒนาสูตรมาเพราะว่าแบรนด์ห้าปีต้องขับเคลื่อนหนึ่งครั้งห้าปีต้องมีการพัฒนาหนึ่งครั้งนะคะเพราะฉะนั้นค่ะทุกคนค่ะอยากรวยก็ปักหมุดไปกับเราอ่ะ
ต้องครับ